สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 15 มิถุนายน 2567 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราก็เริ่มต้นการอ่านดวง ไพ่ Oracle ชุดฮารุก่อนนะคะ ไพ่ขึ้นบอกว่าการเจริญเติบโตนะคะ เหมือนการปลูก อาจารย์มองเป็นมะเขือเทศนะ เขาออกดอกออกผลก็หมายถึงตอนนี้เขามี ผลมะเขือเทศสุกเต็มต้นเลย มันเติบโตจน ท่านสามารถเก็บไปขายอะไรได้แล้ว เก็บไปรับประทานได้แล้วนะคะ แสดงว่าชีวิตท่านได้ทุ่มเทกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันมาถึงจุดที่ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นั้นได้แล้วด้วยนะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะ เก็บออมเนี่ยค่ะ เมื่อเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วเราก็ต้องรู้จักวางแผนในการ เก็บออมเพื่อความมั่นคงของชีวิตนะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะ มีใครบางคนกำลังแอบส่องแอบมองท่านอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นคนรักของท่านนั่นแหละนะคะที่ ตามสอดส่องท่านความเคลื่อนไหวของท่านอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของการอยากเจอพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ หลังจากว่างจากธุรกิจการงานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีเกณฑ์นัดเจอกันค่ะ การเดินทางค่ะ ถ้าเขาอยู่ทางไกลคนละจังหวัดหรือคนละประเทศกับท่านนะ เขาก็จะเดินทางมา เจอท่านอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารออยู่เนี่ยเป็นการรอคอยก็ได้2ใบเนี่ยรอการได้เจอกันได้มีความสุข ได้สังสรรค์ท่านก็จะได้เจอนะคะ และความหมายอิสระหรือนกมีปีกคือการเดินทางแล้ว ก็ยังมองว่าท่านเป็นชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองนะ ท่านรัก อิสระและท่านทำอะไรได้ตามความปรารถนาความสุข นะคะที่ท่านปรารถนาท่านหามันมา ท่านก็เสพความสุขได้ด้วยตัวท่านเองอะนะคะท่านมีความสุขกับสิ่งที่ทำค่ะ อาจารย์มองงั้นเลย เพราะภาพเป็นการยิ้ม กับเพื่อนฝูงกับสังคมของท่านนะคะการทุ่มเทกับงานก็ได้ไพ่วันนี้อาจจะไม่ได้แปลตามความหมายที่ ข้อความในไพ่นะคะถ้าแปลจาก action เนี่ยเป็นคนกำลังนั่งทำงานนะอยู่หน้าจอคอมเลยนะคะมันก็แปลว่าท่านอาจจะทุ่มเทกับงานมากๆถึงแม้ว่ามันจะสำเร็จมาแล้วแต่ท่านก็ยังไม่ได้หยุดนิ่งกับชีวิต คนเราตราบใดที่ยังมีลมหายใจยังใช้ชีวิตก็คือยังต้องทำงานก็ได้นะคะแบ่งเวลาบ้างนะทำงานบ้างพักผ่อนบ้างเนี่ยไปท่องเที่ยวอะไรก็ได้นี่คือชีวิตประจำวันของท่านที่ท่านปฏิบัติอยู่ก็ได้ที่อาจารย์เห็นมองว่าท่านมีความสุขในสิ่งที่ท่านเป็นท่านทำนะฮะเรื่องของความรักก็เหมือนกันท่านก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่ ถึงขั้นแบบ เขาเรียกว่า กินอุดมคติในเรื่องของความรักจนเกินไป แต่อาจารย์มองพลังงานไพ่เหมือนท่านมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำน่ะไพ่ใบนี้สวยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะเรามาต่อด้วยไพ่ทาโร่นะคะค่ะเรามาต่อด้วยไพ่ทาโร่นะคะ พลังงานความรักของคนมีคู่นะคะแล้วค่อยตามด้วยคนโสดนะ ดูพลังงานคนมีคู่ก่อนไพ่บอกเรื่องราวว่ายังไงนะคะ ไพ่สองไม้นะคะสองไม้อาจจะแปลว่าการรอคอยใครสักคนที่อยู่ทางไกลก็ได้นะคะมีสัญลักษณ์ ลูกโลกมีสัญลักษณ์ของรถแปลว่าการเดินทางก็ได้นะคะเนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับความหมายของไพ่ Oracle เหมือนกันนะว่ารอใครบางคนอยู่ไหม การติดต่อการสื่อสารจริงนะอาจารย์มองงั้นเลยนะคะ Empress นะคะคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความ อ่อนโยนนะคะมีความถ้าเขาเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงสวยมากๆถ้าท่านเป็นผู้ชายนะ ท่านอาจจะแปลเข้าไปอย่างนั้นก็ได้นะคะแต่ถ้าท่านเป็นผู้หญิงท่านก็มองว่าเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าให้เกียรติผู้หญิงนะคะเขาเป็นคนที่รักใครรักจริงก็ได้นะคะ สัญลักษณ์ลูกโลกนะอาจจะแปลว่า เขาเป็นคนทางไกล ที่ท่าน รออยู่เนี่ยสองใบเป็นสัญลักษณ์ลูกโลกนะคะเป็นคนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ได้นะคะคนมีคู่เนี่ย เรื่องราวของท่านเหมือนรอใครสักคนแหละแล้วยังไงอีก อาจจะมีความคิดถึงความเจ็บปวดบ้างนะการคิดถึงใครสักคนการห่างกันอย่างเงี้ยการไม่เข้าใจกันก็มีนะคะมันก็อาจจะทำให้รู้สึก เจ็บปวดใจบ้างมีความทุกข์บ้างนะคะ แต่แล้วเป็นยังไงแต่ท่านก็ สามารถที่จะควบคุมตัวท่านเองในสิ่งที่ท่านมีท่านเป็นนะคะ การยืนเนี่ยถือไม้เท้าและไม้เท้ามีสัญลักษณ์เหมือนดวงไฟอยู่ที่ปลายไม้นะ อาจารย์มองว่าท่านยังมีพลังงานในการที่จะ ควบคุมตัวท่านเองแล้วก็แสวงหาในสิ่งที่ตัวเองชอบแบบมีความสุขได้ เพราะเป็นไพ่อัศวินเหรียญนะคะเป็นภาพของการ เดินทางนะคะ เดินทางแล้ว ได้โชคลาภหรือได้ ความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองลงมือทำลงไปก็ได้นะคะอัศวินเหรียญผลประโยชน์รายได้ ขึ้นมาเป็นกอบเป็นกำนะคะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะ รอใครบางคนแต่เขาอาจจะเลื่อนนัดก็ได้นะคะถ้าให้อาจารย์มองอาจจะไม่ได้เจอในสิ่งที่ ตัวเองคุยกันไว้อะมันอาจจะมีการเขาบอกว่าจะมา กลางเดือนอาจจะเลื่อนไปเป็นปลายเดือนอย่างเงี้ยเหมือนท่านก็รอได้และท่านก็ชิวๆอยู่ไพ่ใบนี้ก็ไม่ได้ อารมณ์เสียอะไรจนเกินไปตอนแรกอาจจะเครียดอาจจะมีคิดมากแต่แล้วก็ปล่อยวางได้มากกว่านะคะท่านก็กลับไปทุ่มเทในเรื่องหน้าที่การงานของท่านไปอะไรประมาณนั้นนะคะ ตัวเขาล่ะตัวเขาเป็นไพ่สองเหรียญนะคะเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้าง อัธยาศัยใจคอดีการเข้ากับคนอื่นได้ง่ายสองเหรียญ balance ตัวเองเป็นการที่ การหมุน เหรียญนะคะแต่นี่เป็นรูปแบบอาจจะเป็นกระเป๋าหรืออะไรสองใบที่อยู่ในมือคนละข้าง อาจจะมองว่าเขาเป็นคนปรับตัวเก่งก็ได้ นะคะเป็นคนปรับตัวเก่งและถ้ามองเรื่องการสื่อสาร ก็แปลว่าเขาจะส่งข้อความมาหาคุณ อาจจะยังบอกว่าผมยังรักและปรารถนาในตัวคุณนะคะไพ่ Devil อ่ะมันเป็นภาพ ไม่ใช่ปีศาจนะสำหรับชุดนี้เป็นหน้าผู้ชาย ผายมือออกไปเหมือนกันขอความรัก นะคะ ขอความรักขอ เป็นทาสรักคุณอาจจะแปลอย่างนั้นก็ได้เหมือนคนคนนี้ เขาก็ยังรักและปรารถนาในตัวคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาอยู่ไกลจากคุณเหมือนที่ไพ่ขึ้นว่า อยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศมันก็อาจจะเป็นการส่งข้อความ message หรือการวิดีโอคอลก็ได้แล้วก็จะบอกว่า เขายังรักและมั่นคงเนี่ยไม่หนีหายไปไหน แปดดาบเขาก็ยังอยู่ตรงนี้แหละหยุดอยู่ที่ท่านแล้วไม่ได้ไปไหนไม่ได้มอง ช้อยอื่นอะไรหรอกนะเขาก็น่าจะบอกประมาณนั้นตอนนี้เขากำลัง ชื่นชมในผลงานของเขาก็ได้ความสำเร็จที่เขาสร้างมันขึ้นมา8เหรียญ เป็นอาณาจักรของเขาที่แบบตอนนี้ธุรกิจหน้าที่การงานของเขากำลัง success ประสบความสำเร็จอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของเงิน รายได้เข้ามานะคะ8เหรียญเนี่ยเป็นคนที่ ทำงานแบบทุ่มเทมากแล้วก็มีพรสวรรค์ หาเงินเก่งรายได้เข้ามาเยอะณตอนนี้ตัวเขาเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ ไพ่หนึ่งเหรียญนะ ช่วงนี้ การงานของเขาเจริญเติบโตจริงๆค่ะ รายได้ผลประโยชน์ดีมากๆหรือธุรกิจก็เติบโตขยับขยายนะคะ หนึ่งเหรียญยังแปลว่าเขาอะยังมั่นคงอยู่กับท่าน ยังมีความรู้สึก อยากจะบอกว่าเขา อยากดูแลท่านก็ได้ นะเมล็ดพืชที่อยู่ในอุ้งมือมันงอกรากออกมาแล้วแตกยอดละ มันเหมือนเขาอยากจะบอกว่า ท่านกับเขาเนี่ยสามารถไปต่อกันได้ยังสามารถดูแลทนุถนอมช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้โดยเฉพาะเขาน่าอยากจะช่วย เหลือท่านแหละเพราะเป็นไพ่เงินมันไม่ได้แปลว่า ตัวเขาอยู่กับ เงินแล้วไม่ได้ใส่ใจท่านเขาจะใส่ใจท่านและจะดูแล นะคะ ทำให้ความรักมันเติบโตเหมือนต้นไม้ที่มันกำลังงอกใบนี่แหละ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ และอาจจะช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างกับท่านได้ด้วยนะคะ ขอไพ่สรุปเหตุการณ์อนาคตที่จะเกิดขึ้นท่านจะตกลงปรงใจกันนะคะสี่ไม้เท้า นะอาจจะไปถึงมั่นหมายแต่งงานได้เป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบนะคะ แม้ว่าภาพนี้จะเป็นหญิงกับหญิงแต่ท่านสามารถปรับกับดวงท่านไม่ว่าท่านจะเป็นหญิงเป็นชายก็ขอให้เข้าใจว่าไพ่ใบนี้คือความมั่นคงแห่งรักที่จะเกิดขึ้นระหว่างท่านกับเขาที่จะ ตกลงปรงใจกันเป็นรักแท้ที่มีต่อกันนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขในเรื่องของความรักที่มันเหมือนกับดื่มด่ำมากๆแล้วก็เป็นความรักที่ไม่ บังคับ จิตใจกันนะคะเป็นการให้อิสระด้วย เพราะมองไพ่เดอะฟูลเนี่ย ไม่ได้แปลว่าต่อให้เขาจะรักคุณมากแต่เขาก็ให้อิสระในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ พลังงานไพ่ใบถัดไป เขาเป็นผู้ชายที่ดูแล้ว เข้มแข็งมีอำนาจมีบารมีเป็นคนเอาการเอางานเนาะมีธุรกิจส่วนตัวนะ เขาดูดีมากๆดูว่าท่านก็น่าจะพึงพอใจเขานะคะความรักที่เกิดขึ้นนะคะ และยังแปลพลังงานธาตุไฟว่า พวกท่านจะยัง เหมือนกับพัฒนาความสัมพันธ์ ไปเรื่อยๆต่อให้จะ ถ้าแปลบางคู่มั่นหมายแต่งงานแต่ก็ยัง ไม่หมด passion ต่อกันน่ะยังมีความหวือหวายังมีความ ที่ปรารถนาใน ตัวกันและกันแบบ เหมือนพลังงานธาตุไฟอ่ะมันจะร้อนและอุอยู่เสมอ เป็นการอุ่นความรักให้กันอยู่เรื่อยๆก็ได้นะถ้าแปลในหน้าไพ่นะคะ ขออีก2ใบนะคะอะไรอีกในความสัมพันธ์ของพวกท่าน3เหรียญ อาจจะมีเกณฑ์ทำธุรกิจร่วมกันได้มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะการ support ซึ่งกันและกัน ไพ่10ดาบนะคะไพ่10ดาบเนี่ย อาจารย์มองว่า คือมันไม่ได้แปลเสียหรอกไพ่ใบนี้นะคะมันไม่มีดาบขึ้นมาทิ่มแทงอะไร แต่เป็นการเนี่ยดูลักษณะไพ่นะ The Fool กับ10ดาบคล้ายๆกันคือการรักอิสระนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าความรักของท่านเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะมีความสุขมีการ ทำกิจกรรมร่วมกันแบบมีความสุข แต่ถ้าเป็นเวลาส่วนตัวก็ไม่ได้จำกัดว่า ต้องคุยกับฉันทุกวันนะ คุณต้องส่ง อะไรอะแมสเซจหรือ วิดีโอหรือบอกว่าตอนนี้ทำอะไรยังไงไม่น่าจะใช่ความรักประมาณนั้นน่ะเพราะอาจารย์มองว่าทั้งคุณและเขาเป็นคนทำงานเนี่ยเห็นไหม ไพ่ แถวคุณน่ะเป็น9ไม้คุณก็ทุ่มเทกับงาน ส่วนเขาเป็น8เหรียญนี่เห็นไหมทำงานเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสุขได้เงินได้ผลประโยชน์คุณก็9ไม้อัศวินเหรียญเขาก็8เหรียญ1เหรียญเพราะฉะนั้นเวลาทำงานจะอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองไปเลยจะไม่ ได้อะไรอะก้าวก่ายอะไรกันแต่เมื่อไหร่ว่างจะมีความสุขด้วยกัน เนี่ยไพ่จะบอกแบบนี้ เป็นการ ใช้ชีวิตรักที่ดูดีและมีความสุขแบบเนี้ย ที่ไม่จู้จี้จุกจิก คือบางคนนะจะเหมือนกับว่าต้องคุยกับฉันตลอดต้อง บอกว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรไม่น่าจะเป็นแบบนั้นอาจารย์มองอย่างนั้นนะเป็นความรักที่เข้าใจกันอย่างดีเลยค่ะ โอเคเรามาเปิดเสริมด้วยไพ่ที่เขาอยากจะบอก สิ่งที่เขามีอยู่ในใจกับท่านข้อความจากเขานะคะ เขาอยากจะบอกว่ายังไง บางครั้งนะคะมันก็มีช่วงจังหวะเวลาที่เขาอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะพูดคุยก็มีเขาก็อยากให้คุณเข้าใจเขาอาจจะติดธุระหรือทำอะไร ที่แบบเครียดกับภารกิจนะเขาอาจจะ มีช่วงที่ไม่สม่ำเสมอในการคุยเนี่ยเขาก็อยากให้คุณเข้าใจเขาเนาะ ใบที่สองค่ะเขาจะบอกว่า เขาจะไม่มีวันปล่อยคุณไปอ่ะ ฉันจะไม่มีวันปล่อยคุณไปแม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใดก็ตาม นะคะเวลาเขาเจอปัญหาหรือ เส้นทางรักของพวกคุณเจอปัญหาบางช่วงเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่เขาจะบอกว่า เขาจะไม่ปล่อยคุณ นะเขาก็ยังจะเหมือนกับ อยู่กับคุณตลอดไปอะแหละนะคะ ข้อความบอกว่าฉันอยากให้คุณกลับมา ฉันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีคุณนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกว่าเขาอะ รักนะคะรักและปรารถนาในตัวท่านคนเดียวเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีท่านอยู่ด้วยนะคะ ใบถัดไปอ่ะ เขา ไม่ค่อยแน่ใจนะบางครั้งว่าคุณน่ะ รักและจริงจังกับเขาแบบจริงๆจังๆ หรือเปล่าอะไรประมาณนี้บางครั้งก็อาจจะมีคิดกังวลอยู่บ้างนะคะในใจเขาอะนะคะว่าคุณยังรัก แล้วก็มีความรู้สึกดีๆเหมือนที่เขามีให้กับคุณหรือเปล่าเนี่ยถ้าให้อาจารย์แปลจากความหมายนะคะแล้วเขาก็บอกว่า ถึงแม้บางครั้งแหละมันอาจจะมีช่วงที่ไม่เข้าใจกันนะคะมีความเจ็บปวดในหัวใจบางช่วงเวลาแต่เขาบอกว่าฉันเข้าใจนะและให้อภัยคุณเสมอ เขาไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรคุณเลยอะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณน่ะ คงไม่ได้มีคนอื่นอยู่ในใจใช่ไหม มีเขาคนเดียวหรือเปล่า แสดงว่าความรักเนี่ยลึกๆเนี่ย คนเนี้ย ยังมี สิ่งหนึ่งที่ อยู่ในใจที่ไม่เข้าใจ อะไรอยู่ทั้งนั้น ขออีกใบนะคะว่าเขาจะเข้าใจยังไงอีก อ๋อโอเคละ ไพ่บอกว่า ฉันเชื่อว่าเราเกิดมาคู่กัน โอเคถ้าแบบนี้นะคะก็แสดงว่า เขาจะหวั่นไหวเหมือนกันในช่วงที่อาจจะห่างกัน อาจจะช่วงที่เขาก็ทำงานคุณก็ทำงานอาจจะเป็น ความสัมพันธ์ในเชิงว่าอยู่ไกลกันนะคะแบบนี้เขาอยู่ จังหวัดอื่นหรืออยู่ประเทศอื่นอย่างเงี้ย นะคะมันเป็นช่วงที่ห่างกันแล้วมันจะทำให้คน ว้าวุ่นใจอยู่บ้างคิดมากอยู่บ้างแต่ถึงยังไงท้ายสุดแล้ว เขาก็เชื่อว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะ ขอเพิ่มจากไพ่ Romance Angel นะคะ เนี่ยค่ะเขาอยากอยู่กับคุณ2ต่อ2อยากมีเวลาดูแลคุณไปไหนด้วยกันนะคะเขาก็ มีโมเมนต์แบบนี้กับคุณนะ และก็อยากให้คุณน่ะ ถ้าไม่เข้าใจ อะไรเกี่ยวกับตัวเขา อยากให้คุณน่ะคุยเลยถามเลยอย่าเก็บความ เข้าใจผิดอะไรไว้นะอะไรประมาณนี้ และก็อยากจะบอกว่าไม่มีอะไรมาพัดพรากเราไปจากกันได้หรอกนะคะ Separation นะ time apart from your partner is on the horizon โอ้โห New love เขาอยากขอความรักกับคุณนะ เป็นภาพผู้ชายนั่งคุกเข่าเลยนะฮะ ขอความรักถือดอกกุหลาบ คุณเป็นรักแท้ของเขาแหละ Heart to heart conversation เป็นการพูดจากใจหรือเป็นการใช้หัวใจคุยกันนะเปิดใจคุยกันอะไรประมาณนั้น ที่เขาอยากจะบอกนะคะ เขาไม่ต้องการแบบ เป็นการสวมหน้ากากเข้าหากันหรือไม่มีความจริงใจอะไรประมาณนี้ เขาอยากจะบอกว่าเขาเนี่ยจริงใจ เขาไม่เคยมีอะไรปิดบังคุณนะ และเขาก็น่าจะอยากให้คุณเองก็เปิดทุกเรื่องกับเขาเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เขาบอกผ่านไพ่นะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ ความรักของคนโสดนะคะ พลังงานไพ่คนโสดค่ะ ท่านได้ไพ่ Two of Wands นะคะ เป็นภาพคนที่กำลังนั่งครุ่นคิดนะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของธุรกิจก็ได้ การวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่าง เพื่อความก้าวหน้าเติบโตนะคะอาจารย์มองนั้นนะการมองสัญลักษณ์ลูกโลกที่อยู่ในมือคือการวางแผน การวางแผนชีวิตว่าจะทำอะไรยังไงเพื่อให้ตัวเองเนี่ย มั่นคงนะคะคนโสดน่าจะอยู่ในอาการประมาณนี้นะคะ แล้วก็โอ้โห มีไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะ ตัวท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วๆนี้จะมีอะไรดีๆเข้ามา การงานก็จะก้าวหน้าเติบโตนะคะ success นะ ธุรกิจขยับขยายก็ได้ ถ้าทำธุรกิจหรือทำงานประจำก็แปลว่าท่านมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเนาะ การงาน perfect เงินไหลมาเทมาเลยนะคะ8เหรียญแต่ถ้าเป็นความรักก็ยังเหมือนกับนิ่งๆอยู่อะเหมือนยัง ห้าถ้วยเป็นอดีตที่เจ็บปวดที่คนโสดเคยเจอมานะตอนนี้ก็เลยยังอยู่กับตัวเองยังมีความสุขในการ เขาเรียกว่า รักอิสระ The Fool อยู่กับธรรมชาติหรืออะไรไปนู่นอยู่นะคะ แล้วดูนะว่าจะมีใครเข้ามาแล้วสามารถทำให้ท่านมีความรู้สึก อยากรักใครสักคนอีกครั้งไหม โอ้โห ดีค่ะ มีคนเข้ามาแน่นอนค่ะไพ่ Six of Swords นะคะอาจารย์มองไพ่เนี่ยเป็นคนพายเรือไม่ใช่แปลว่า เหมือนเรานั่งเรือแล้วมีคนพายให้เป็นเรือรับจ้างแบบนั้นไม่ใช่แต่ดูแล้วเป็นการ พายเรือเพราะหนุ่มสาวคู่กันไปลงเรือด้วยกันนะคะ ช่วยกันพายเรือก็ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นน่าจะแปลว่าคุณจะเจอ คนที่ถูกใจเข้ามาอาจจะเจอกันเพราะเรื่องของการเดินทาง หรือการพูดคุยทางข้อความแมสเสจอะไรสักอย่างที่เป็นโปรแกรมคุยก็ได้ นะมันก็แปลแบบนั้นได้แต่รู้แต่ว่าไพ่ใบนี้มีความสุขคุณจะต้องเจอคนที่ทำให้คุณเปิดใจเปิดตาได้ละ นะคะคุณกล้าที่จะให้โอกาสตัวเอง เนี่ย สี่ไม้เท้าเห็นไหมเป็นภาพที่ สวยงามมากให้โอกาสตัวเองที่จะเปิดใจศึกษาใครบางคนแล้วก็ เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นเนี่ย นะคะแล้วเข้าใจกันมากขึ้น นะคะแล้วก็จะเกิดความแบบ จริงจังอ่ะให้ ถึงผู้ใหญ่ก็ได้นะคะก็คือไปถึงผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายก็ได้โอ้เร็วนะเนี่ยถือว่าคนนี้เข้ามาทำให้คนโสดมีความรู้สึกไปถึงขั้น แต่งงานหรือจะอยู่ด้วยกันแบบยาวๆได้แล้ว นะคะเป็นครอบครัวได้แล้วเพราะใบสุดท้ายเป็น10เหรียญนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนโสดปักนี้นะคะวันนั้นคนที่จะเข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นชาว หนึ่งนะคะ ชาวพฤษภก็ได้ที่อาจารย์เห็นนะอาจจะเป็นชาว ราศีพฤษภหรือชาว ธาตุไฟก็ได้ก็คือเมษสิงห์ธนูก็มีธาตุลมก็มีเนาะตุลกุมเมถุนอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ แล้วยังไงความสัมพันธ์ท่านโอเคไหม สรุปความสัมพันธ์ของคนโสดนะที่คนนี้เข้ามาแล้วเป็นยังไงกันต่อนะคะ ไพ่ Tower อาจจะเกิดเรื่องแบบไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นแต่ มันเป็นการเกิดแบบเซอร์ไพรส์ นะคะก็คือ เขาจะบอกเลยว่าในชีวิตนี้ คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย เขารักท่าน เขารู้เลยว่าท่านจะมาเติมเต็มความสุขให้กับเขาได้จากที่เขาก็น่าจะเคยเจอ เรื่องที่ มันไม่มีความสุขในเรื่องของความรักอาจจะผ่านการ เลิกรากับใครมาไม่นานก็ได้นะคะแล้วมาเจอท่านเนี่ยมันทำให้เขาประทับใจแล้วมีความรู้สึกว่า คนนี้แหละคือคนที่จะมา อยู่ในใจเขา แทนที่สิ่งเก่าๆที่ทำให้เขาเจ็บปวดก็ได้เพราะฉะนั้นท่านกับเขาอาจจะมี เรื่องราวความรักในอดีตที่เจ็บปวดมาเหมือนกันนะคะ 9ถ้วยเขาจะมีความสุข แล้วก็จะเติมเต็มความสุขให้กับท่านอย่างเต็มที่เลยนะคะไพ่สตาร์ ความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้น ความผูกพันกันตลอดไปนะคะไพ่10ไม้แปลว่าผูกพันนะคะ เป็นภาพคนกำลังแบกไม้ นะคะซึ่งมีดอกทานตะวันเต็มเลยมันเป็นพลังงานของ สีเหลืองนะคะความสุขมากๆและเป็นสีเหลืองที่สวยงามสำหรับ ชีวิตรักของคนโสดครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดต่อด้วยไพ่ Oracle นะคะ Miracle of Life สำหรับคนโสดค่ะ โอ้โหได้มั่นหมายแต่งงานจริงๆล่ะค่ะ ไพ่ขึ้นการแต่งงานนะคะคนโสดแสดงว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไปถึงจุดนั้นนะคะ เพราะเขายอมทำทุกอย่างตามความปรารถนาของท่านเลยคนคนนี้นะคะท่านได้ทำอะไรเขาก็ทำอ่ะเพราะเขามีความสุขที่ได้เจอกับท่านอ้อมกอดแห่งรักแล้วค่ะ อยู่ในอ้อมกอด ขออีกใบนะคะ ไพ่เป็นลักษณะเหมือนการผูกพันอย่าไปแปลเสียนะคะเพราะว่าอาจารย์จะมองว่า เหมือนเขายอมอยู่กับท่านแบบ ไม่หายไปไหนเลยอ่ะมันเป็นโซ่ที่ล่ามไว้อ่ะ นะคะอาจจะแปลว่า รักท่านแต่งงานด้วยกันอยู่ในอ้อมกอดซึ่งกันและกันมีความสุขด้วยกันยอมกับท่านทุกอย่างยอมเป็นทาสรักของท่านแล้วนะคะคนโสดนี่คือคนนี้เข้ามาถึงขั้นแบบจะคลั่งรักท่านมากๆเหมือนกันนะคะ อาจารย์มองประมาณนี้โอเคค่ะขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ